มอ.ภูเก็ตผนึกกำลังโรงเรียนทั่วอันดามันสร้างเครือข่ายการศึกษาเพื่ออนาคต สนับสนุนการเรียนการสอนพัฒนาการศึกษาภาคพื้นฐานสู่การเป็นบัณฑิตระดับปริญญาที่มีคุณภาพระดับสากล มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตเปิดบ้านต้อนรับคณาจารย์และผู้บริหารจากโรงเรียนทั่วภูมิภาคอันดามันทำความร่วมมือทางวิชาการสนับสนุนการเรียนการสอนเพื่อการพัฒนาการศึกษาภาคพื้นฐานสู่การเป็นบัณฑิตระดับปริญญาที่มีคุณภาพระดับสากล ร่วมสร้างเครือข่ายการศึกษาที่แข็งแกร่ง ผลักดันให้นักเรียนได้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพและพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พันทองชุมนุม รองอธิการบดีวิทยาเขตภูเก็ตกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมงานพร้อมเผยว่า การทำความร่วมมือครั้งนี้เป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นของมหาวิทยาลัยในการเป็นผู้นำด้านการศึกษาในภูมิภาคอันดามัน โดยมีเป้าหมายที่จะสร้างความร่วมมือกับโรงเรียนต่างๆ เพื่อสร้างและขยายโอกาสให้นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนมีโอกาสทำงานวิจัยเกี่ยวกับด้านภาษาต่างประเทศ วิชาวิทยาศาสตร์ บริหารธุรกิจคอมพิวเตอร์ หรือศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนและครูในระดับอนุบาลจนถึงระดับมัธยมศึกษา และสามารถนำงานวิจัยไปพัฒนาต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมได้ สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานและเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ในสิ่งที่ตนเองสนใจ ซึ่งเป็นการสนับสนุนให้นักเรียนได้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพและพัฒนาตนเองให้ก้าวสู่ความสำเร็จในอนาคต
กิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมการลงนามความร่วมมือระหว่างโรงเรียน มัธยม ในเขต ห้า จังหวัดอันดามันนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ก็เพื่อต้องการที่จะสร้างความร่วมมือในการผลิตกำลังคน ที่จะตอบโจทย์การพัฒนาพื้นที่การพัฒนาประเทศนะครับ วิทยาเขตภูเก็ตของเรานะครับถือว่าเป็นวิทยาเขตที่มีเป้าหมายในการขับเคลื่อนให้เป็นวิทยาเขตนานาชาติซึ่งเป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยนะครับ ถามว่าทำไม ต้องมีเป้าหมายในการเป็นวิทยาเขตนานาชาติ เหตุผลก็เพราะว่า ในการแข่งขันในอนาคต เราทราบดีนะครับว่าการที่เราจะผลิตบัณฑิตเพื่อที่จะมาทำงาน โดยที่ไม่ได้มี ความรู้ความสามารถ ในระดับนานาชาติ ไม่มีความรู้ความสามารถในด้านภาษาเนี่ย อาจจะไม่ได้บัณฑิตที่มีความสามารถในการในการแข่งขัน เพราะฉะนั้นวิทยาเขตภูเก็ตของเราทั้งสี่คณะ จึงมีหลักสูตรนานาชาติ ที่พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตบัณฑิตหรือกำลังคน ถือเป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งนะครับที่เราจะมอบโอกาสดังกล่าว ให้กับนักเรียนนักศึกษาซึ่งอยู่ในพื้นที่เนี่ยได้มีโอกาสได้เข้ามาศึกษา ในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ของเรานะครับ เพราะว่าจะได้มีโอกาสการ พัฒนาตัวเองให้สอดคล้องกับบริบท ของโลก ซึ่งเป็นบริบท ที่จะต้องมีการแข่งขันในระดับนานาชาตินะครับ ก็ขอต้อนรับ นักเรียนในพื้นที่ทุกคนนะครับ ถ้าอยากจะเป็นพลเมืองโลกที่มีความรู้ความสามารถ เชิญชวน มาศึกษากับเราที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตภูเก็ตนะครับ เชิญชวนนะครับ
มหาวิทยาลัยมีหลักสูตรนานาชาติที่หลากหลาย ครอบคลุมทั้งคณะวิเทศศึกษา คณะการบริการและการท่องเที่ยว คณะเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม และวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ ซึ่งสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานและการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตที่เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวระดับโลก
วันนี้นะคะที่เราได้มีการเข้าร่วมโครงการนะคะแล้วก็ เอ็ม โอ ยู กับทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตภูเก็ตนะคะในเรื่องของความร่วมมือในเรื่องของการที่จะส่งต่อนักเรียนนะคะเข้ามาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็มีโครงการในการที่จะส่งเสริมให้ความรู้กับผู้บริหารนะคะได้รับทราบถึง แนวทางแล้วก็ทิศทางของการจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัยนะคะก็เป็นโครงการที่ดีมากนะคะ พวกเราเองพวกผู้บริหารทั้งหมดเนี่ยก็ได้มีโอกาสเรียนรู้นะคะอย่างน้อยก็ได้เรียนรู้ว่า มีคณะอะไรและที่สำคัญก็คือเราได้ทราบถึงวิธีการหรือ การที่เราจะได้ไปบอกเด็กต่อว่าเด็กควรจะต้องเรียนรู้อย่างไรเพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของทุนการศึกษาซึ่งจริงๆแล้วผอ.ก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าจริงๆแล้วทางมหาวิทยาลัยเนี้ยก็มีทุนการศึกษาค่อนข้างจะเยอะซึ่งเราก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับเด็กๆของเราในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในในการที่จะเข้าสู่มหาวิทยาลัยแล้วก็ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตภูเก็ตเนี่ย ก็เห็นถึงเราอะเห็นถึงความพร้อมในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะคณะที่เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวนะคะภูเก็ตเรา เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของภาษาซึ่งมีความสำคัญนะคะซึ่งที่นี่ ก็มีนักเรียนต่างชาติเยอะผอ.เชื่อว่าการเรียนภาษาให้ได้ให้ได้ประโยชน์นะคะให้ได้ประสบผลสำเร็จก็คือการที่เขาจะได้ใช้ประสบการณ์กับเพื่อนๆได้ใช้ภาษากับเพื่อนๆแล้วตรงนี้ล่ะค่ะมันตอบโจทย์เด็กๆได้จริงๆค่ะ
นอกจากนี้มอ.ภูเก็ตได้ถ่ายทอดองค์ความรู้สร้างคน สร้างชุมชน เพื่อสังคมที่ยั่งยืนณชุมชนไม้ขาวและชุมชนบ้านแหลมทราย ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนในการนำความรู้ทางวิชาการไปประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาสังคม
วันนี้ก็ มีโอกาสนะครับในการได้มาเปิดประสบการณ์ของ การเตรียมศึกษาต่อของลูกนักเรียนนะครับของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทางมหาวิทยาลัยได้เปิดโอกาสให้ทางผู้บริหารการศึกษาหัวหน้างานวิชาการหัวหน้าหลักสูตรได้มาดูการจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตนะครับซึ่งประกอบไปด้วย สี่คณะนะครับซึ่ง ส่งผลให้ทางโรงเรียนได้เกิดแนวคิดแล้วก็เป้าหมายในการที่จะพัฒนาลูกๆนักเรียนในการศึกษาต่อโดยเฉพาะอาชีพที่จะเกิดขึ้นในโลกอนาคตซึ่งมีความสำคัญต่อลูกนักเรียนเพราะว่าเขาจะได้อยู่ในสังคมได้อย่างมั่นคงแล้วก็มีความสุขนะครับ
ทางโรงเรียนนะคะรู้สึกว่ามั่นใจในศักยภาพของทางมออยู่แล้วยิ่งได้มาร่วมกิจกรรมกับทางมอก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจในศักยภาพของทางมอค่ะและแน่นอนว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมของทางวิทยาลัยที่จัดร่วมกับทางผู้บริหารฝั่งอันดามันในวันนี้ทั้งสองวันที่ผ่านมาค่ะเป็นการ มองมุมของมอภูเก็ตที่ลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมค่ะทำให้ทางผู้บริหารเนี่ยค่ะได้ทราบถึงรายละเอียดของ วิชาของคณะต่างๆของทางมอได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นก็เป็นแนวทางที่ ตัวแทนของโรงเรียนต่างๆแล้วก็ทางโรงเรียนรัศดาด้วยค่ะจะได้นำไปบอกต่อแล้วก็พูดคุยกับทางทีมบริหารของทางโรงเรียนและก็คุณครูโดยเฉพาะคุณครูแนะแนวค่ะที่จะเป็นตัวเชื่อมปฏิสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนแล้วก็ ทางสถาบันได้ดีที่สุด
วันนี้ก็ถือว่าได้รับเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู และก็ร่วมศึกษาดูงานของมหาวิทยาลัยมอสงขลานครินทร์นะคะ วิทยาเขตจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็รู้สึกว่าจากการที่เข้าไปศึกษาดูงานก็มีความตื่นเต้น และก็มีความหลากหลายทางด้าน วิชานะคะ ที่จะช่วยให้นักเรียนในระดับชั้นม.ปลาย ได้เข้าเรียนศึกษาต่อ มีทางเลือกให้แก่นักเรียนอย่างหลากหลายนะคะ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนได้อย่างดียิ่งค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตต้องการผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถรอบด้าน สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานและแก้ไขปัญหาในสังคมได้จริง โครงการนี้จะเป็นอีกก้าวสำคัญในการยกระดับการศึกษาในภูมิภาคอันดามัน และสร้างโอกาสที่ดีให้กับเยาวชนจังหวัดใกล้เคียง